สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคน วันนี้กลับมาเรียนภาษาไทยกับครูเนยอีกแล้วนะคะ ใกล้จะถึงเทศกาลคริสต์มาสและเทศกาลปีใหม่แล้ว นักเรียนลองช่วยครูตอบสิคะว่า หากนักเรียนเห็นสีแดง นักเรียนจะคิดถึงอะไร และถ้าเห็นสีขาวล่ะคะ แล้วถ้าเห็นสีเขียวล่ะ นักเรียนแต่ละคนเมื่อเห็นสีแล้วอาจจะคิดถึงในสิ่งที่แตกต่างกัน เช่น บางคนเห็นสีแดงแล้วคิดถึงซานตาคลอส หรืออาจจะคิดถึงเลือด คิดถึงหัวใจ หรือคิดถึงความร้อนแรงก็ได้ใช่ไหมคะ หรือเห็นสีขาวและคิดถึงความสะอาด ความบริสุทธิ์ ความไร้เดียงสา แล้วก็สีเขียว บางคนอาจจะคิดถึงต้นคริสต์มาส คิดถึงต้นหญ้า คิดถึงความรู้สึกสบายอกสบายใจ ความรู้สึกผ่อนคลาย ความรู้สึกสงบ เห็นไหมคะ ว่าสีสีหนึ่งสามารถทำให้นักเรียนจินตนาการ และตีความหมายได้หลากหลายไม่ซ้ำกันเลย นี่แหละค่ะ คือการตีความที่สื่อออกมาเป็นความหมาย โดยใช้สีเป็นตัวกำหนด แล้ววันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องตีความคำยากในบริบท เพื่อให้นักเรียนทุกคนเข้าใจความหมายของคำและเข้าใจความหมายของประโยคมากขึ้นค่ะ เราต้องมารู้จักความหมายของคำก่อนนะคะ ภาษาไทยคือภาษาหลักที่คนไทยใช้สื่อสารกันในประเทศ และคำในภาษาไทยเนี่ยหนึ่งคำอาจจะมีหนึ่งความหมาย หรืออาจจะมีมากกว่าหนึ่งความหมายก็ได้ค่ะ แล้วแต่ว่าผู้ส่งสารต้องการที่จะส่งสารเนื้อความเป็นความหมายอย่างไร ซึ่งความหมายของคำแบ่งออกได้เป็นสองประเภทนะคะ คือ หนึ่ง คำที่มีความหมายโดยตรง คำที่มีความหมายโดยตรง หมายถึงคำที่กล่าวสื่อสารกันแล้วสามารถเข้าใจได้ทันทีและมีความหมายเดียว อาจเป็นคำไวยพจน์ เช่น วจี วาจา พจมาน ถ้อย หมายถึงคำพูด นที สายชล ชลาลัย หมายถึงแม่น้ำ แข ศศิกร นิสากร หมายถึงพระจันทร์ หรืออาจเป็นคำที่มีความหมายใกล้เคียงกัน เช่น ปิ้งกับย่าง ปิ้ง หมายถึงทำให้สุกวางไว้เหนือไฟ มักใช้แก่ของแห้งที่กินได้อยู่แล้ว และใช้เวลาน้อยกว่าย่าง เช่น กล้วยปิ้ง ปิ้งปลาแห้ง ส่วนย่าง หมายถึงทำให้สุกระอุทั่วกัน มักใช้กับของสดที่ไม่สามารถรับประทานดิบๆได้ ใช้เวลานานกว่าปิ้ง เช่น ย่างหมู ไก่ย่าง เป็นต้นค่ะ หรืออาจจะเป็นคำที่มีความหมายตรงข้ามกัน เพื่อช่วยให้เน้นความหมายที่ขัดแย้งกันชัดเจนมากยิ่งขึ้น เช่น อ้วนกับผอม แพ้กับชนะ ขาวกับดำ ดีกับชั่ว คำที่มีความหมายโดยนัย หมายถึง คำที่ไม่ปรากฏตามตัวอักษร เมื่อกล่าวสื่อสารกันแล้ว มีความหมายแฝงอยู่ หรือมีมากกว่าหนึ่งความหมายนั่นเองค่ะ คำที่มีความหมายโดยนัย มีข้อสังเกตดังนี้ คือ คำบางคำที่มีความหมายในประวัติ ในประวัติ คือ ความหมายที่แฝงอยู่ในนัย ที่ให้ข้อคิด คำคมหรือรหัสลับที่ซ่อนอยู่ สอง คำที่มีความหมายเปรียบเทียบ เช่น ลูกคือดวงใจของพ่อแม่ ดวงใจ หมายความว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด เปรียบเทียบกับใจ ซึ่งเป็นอวัยวะที่สำคัญของร่างกาย เธอสวยดุจเทพธิดา เทพธิดาหมายถึง ความดี ความสวยที่สุด เปรียบเทียบกับความงามของเทพธิดา ซึ่งมีความหมายถึง ความสวยงามที่สุดบนสวรรค์ ทีนี้ลองมาฟังตัวอย่างคำที่มีความหมายโดยตรง และความหมายโดยนัยกันนะคะ มือขวา มีความหมายโดยตรงคือ มือข้างขวา มีความหมายโดยนัย คือ คนที่ใกล้ชิด เก่งกล้า ไว้วางใจได้ มือแข็ง มีความหมายโดยตรงคือ มือที่แข็งแรง มีความหมายโดยนัยคือ คนที่ไม่ค่อยไหว้คนอื่น คนที่เล่นการพนันและไม่ค่อยเสีย มือสะอาด มีความหมายโดยตรงคือ มือที่สะอาด ไม่เลอะเทอะ มีความหมายโดยนัยคือ คนที่ซื่อสัตย์สุจริต มีความประพฤติดี มืออ่อน มีความหมายโดยตรงคือ มือที่อ่อน ไม่มีแรง มีความหมายโดยนัยคือ คนที่นอบน้อม หากอยากทราบว่าคำที่เราอ่าน หรือคำที่ผู้ส่งสารต้องการสื่อสารกับเรา เขาสื่อความหมายโดยตรง หรือความหมายโดยนัย เราจะต้องพิจารณาจากบริบทนะคะ เช่น มาลีไปที่สวนสัตว์ แล้วพบเจอหงส์อยู่ในสระ หงส์หมายถึง นกจำพวกเป็ดที่มีลำตัวใหญ่และคอยาว สีขาวหรือสีดำก็ได้ค่ะ ถ้ามารีรู้จักเลือกคบคนดี เธอจะเป็นหงส์ไปด้วย หงส์ที่สองหมายถึง คนที่เป็นคนดี คนที่ทำความดี ผู้ดี ผู้สูงศักดิ์นั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน คำที่มีความหมายโดยตรง และคำที่มีความหมายโดยนัย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนควรหมั่นทบทวนความรู้ เพื่อจะนำความรู้ไปตีความคำยากในบริบท ให้เข้าใจความหมายได้ตรงกันนะคะ นักเรียนอย่าลืมจดบันทึกความรู้ที่ได้จากชั่วโมงนี้ลงในสมุด แล้วเจอกันคาบถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ